ไอ พี แอล แยก นะคะ เคยทำมาหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะ เจนมาทำไดโอดเลเซอร์ เขาบอกว่าตัวนี้นะคะ feeling เนี่ยเวลาทำเนี่ยมันจะแตกต่างกว่าตัวเลเซอร์ต่างๆที่ผ่านมาอย่างแน่นอนมันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจนค่ะ เจนอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ ปัจจุบันค่ะ มีอาชีพนะคะ เป็นพิธีกรค่ะ แล้วก็เป็นนางแบบนะคะ ถ้าพูดถึงเลเซอร์นะคะ แน่นอนทุกคนต้องรู้จัก ไอ พี แอล แยก นะคะ กันมาอยู่แล้ว ซึ่งตัวเจนนะคะ ก็คือเคยทำมาหมดแล้วค่ะ แต่วันนี้นะคะ เจนได้ยินค่ะว่าเขามีเลเซอร์นะคะ ที่เรียกว่าเป็นเลเซอร์ไดโอดค่ะ เขาบอกว่าตัวนี้นะคะ feeling เนี่ยเวลาทำเนี่ยมันจะแตกต่างกว่าตัวเลเซอร์ต่างๆที่ผ่านมาอย่างแน่นอน แล้วก็ไม่รู้สึกเจ็บเลยเนี่ย เดี๋ยวเราดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะ เจนมาทำไดโอดเลเซอร์มันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะค่ะ ตอนเข้าไปนะคะ เลเซอร์ก็จะมีขั้นตอนแรกนะคะ พี่เขาก็จะโกนขนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะใส่เจลนะคะ แล้วก็เอาเครื่องไดโอดนะคะ มาเลเซอร์ที่เต่าเรานั่นเองนะคะ ตอนทำนะคะ ไม่รู้สึกเจ็บอะไรใดๆเลยนะคะ ไม่เหมือนกับเลเซอร์ตัวเก่าๆที่เราเคยทำมาเลยนะ ไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆค่ะโดยปกติแล้วนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับขนของเราค่ะ แต่คนปกติทั่วๆไปอย่างเจนเนี่ย ก็จะน่าประมาณ ห้า ครั้งเห็นผลชัดเจนว่าขนเนี่ยจะบางลงมากๆ หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดทำ สิบ ครั้งเนี่ยเห็นผลแน่นอนเลยค่ะ หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องดูแลตัวเองอะไรใดๆเลยค่ะ ก็ออกไปใช้ชีวิตปกติได้เลย เพราะว่ามันไม่มีบาดแผลไม่มีอะไรเลย แล้วก็ไม่มีความรู้สึกเจ็บอะไรเลยค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าครั้งหน้าให้กลับมาทำไดโอดอีกก็จะมาทำเลยนะคะ อยากจะทำประมาณ สิบ ครั้งค่ะ ไม่อยากให้ขนขึ้นอีกแล้วค่ะ เพื่อนๆ คนไหนนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วรู้สึกว่าอยากจะมาทำเลเซอร์ไดโอดนะคะ เจนแนะนำเลยค่ะมาทำที่ Gangnam Clinic นั่นเอง และถ้าเกิดใครอยากจะได้โปรโมชั่นดีๆนะคะ ต้องที่ HDmall dot co dot th นั่นเองค่ะ โปรโมชั่นดีๆ และก็โปรโมชั่นถูกๆเนี่ยมีอยู่เพียบเลยนะคะ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ